สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่นหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวส่วนของตัว deck Shiranui นั่นเองนะฮะ Shiranui นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน deck ซอมบี้ที่ฆ่าไม่เคยตายเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเขานี่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยเลย แล้วในยุคปัจจุบัน gen ปัจจุบันเนี่ยก็มี skill ออกมาเพื่อที่จะทำให้ deck เขาเล่นง่ายขึ้นทั้งที่ตัว deck เขาก็เล่นง่ายอยู่แล้วนะฮะในส่วนของตัว skill Shiranui Style Successor ฮะโอเคอ่านไม่ผิดนะฮะ <laughs> เงื่อนไขในการใช้งาน skill นี้ก็คือในตัว deck เราจะต้องมีมอนเผ่าซอมบี้ 10 ใบหรือมากกว่าอยู่ใน deck นั่นเองนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการเสกในส่วนของตัวมอน Shiranui เข้า Extra Deck เรา 4 ใบก็คือตัวโชกุนซากะซันซากะซามูไรซากะ แล้วก็ซอสซากะ แล้วก็ทำการเสกในส่วนของตัว Shiranui Spectral Sword ใบนี้มาอยู่ในสุสานเราด้วยนั่นเองครับผมและตัวเขาเนี่ยสามารถใช้งานเอฟเฟกได้เลยนะก็คือทำการรีมูฟตัวเขากับมอนเผ่าซอมบี้อีกหนึ่งใบเพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษมอนเผ่าซอมบี้ที่เป็นมอน synchro จาก Extra Deck เนี่ยเข้าสนามได้โดยมีผลรวมเท่ากับดาวที่ทำการรีมูฟไปนั่นเองครับผม แล้วก็เงื่อนไขอีกอย่างในการใช้งาน skill นี้ก็คือเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจาก monster เผ่าซอมบี้หรือมอนธาตุไฟเท่านั้นนั่นเองนะฮะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมอีก 2 อย่างครับผมเอฟเฟกต์แรกเราสามารถทำการส่ง monster 4 ดาวจากบนมือลงสุสานได้จากนั้นเราจะสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อ Shiranui จากใน deck ขึ้นมือได้นั่นเองนะฮะ และก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ครับ เราสามารถทำการเก็บมอน synchro ที่อยู่ในสุสานหรือรีมูฟโซน2ใบหรือมากกว่าเนี่ยกลับเข้า Extra Deck จากนั้นเราสามารถทำการส่งมอนเผ่าซอมบี้ธาตุไฟไปรีมูฟโซน2ใบได้เลย ก็คือ skill เนี่ยสามารถเอามาเล่นคู่กับมอนลิงตัวใหม่ที่มานั่นเองนะฮะ ตัวมอนลิงที่เล่นก็คือตัวนี้ตัว skill ซากะนั่นเองนะฮะโอเค ในส่วนของตัว main deck เนี่ยการ์ดที่เราใส่ใบแรกก็คือ Hand Trap DD Crow ก็เอามารีมูฟหลุมนั่นเอง เพราะทุกวันนี้เล่นหลุมกันเก่งซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะเมสกิฮะ ความสามารถก็คือเราสามารถทำการรีมูฟตัวเขาออกจากสุสานได้เพื่อทำการ special มอนเผ่าซอมบี้ที่อยู่ในสุสานเข้าสนามนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Shiranui Solitaire ฮะ ความสามารถก็คือเราสามารถทำการ sac มอนเผ่าซอมบี้ที่เราทำการควบคุมอยู่1ใบฮะ จากนั้นเราจะสามารถทำการอัญเชิญมอน tuner เผ่าซอมบี้ที่มี def 0จากใน deck ออกมาได้นั่นเอง แล้วก็ถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งไปรีมูฟโซนเราสามารถทำการ target มอน Shiranui ยกเว้นตัวเขาเองนะฮะ เข้ามาในสนามได้เลยนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะตัวสควอเล่ความสามารถคือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญแบบปกตินะฮะ เราจะสามารถทำการ special มอนที่ชื่อว่า Shiranui Spectral Sword จากใน deck หรือในมือเนี่ยเข้าสนามได้เลย แต่เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster อื่นได้เลยนอกจากมอนเผ่าซอมบี้เท่านั้นนั่นเองนะฮะ แล้วความสามารถต่อมาฮะถ้าหากตัวเขาถูกรีมูฟเราสามารถทำการจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ทิ้งการ์ดมือได้1ใบนั่นเองครับ แล้วก็ใบต่อมาฮะ ตัว Spirit Master ครับผม ตัวเขาเมื่อทำการอัญเชิญแบบปกตินะฮะ เราจะสามารถทำการ special มอน Shiranui ออกมาจากบนมือหรือในสุสานได้ ยกเว้นตัวเขาเอง แต่การ์ดใบนั้นจะถูกส่งไปรีมูฟโซนทันทีถ้าหากออกจากสนามนั่นเองนะฮะ และถ้าหากตัวเขาเนี่ยถูกส่งไปรีมูฟโซน เราจะสามารถทำการ target การ์ดที่หงายหน้าอยู่คู่แข่ง1ใบฮะและยิงทิ้งเลยนั่นเอง แล้วก็ใบต่อมาฮะ ตัว Shiranui Spectral Sword Chase นะฮะก็คือเป็นมอน tuner 3ดาวของ deck Shiranui นั่นเองนะฮะเราไม่จำเป็นต้องใส่ 2 ดาวแล้วเพราะตัว 2 ดาวเนี่ยถูกเสกจาก skill แล้วนั่นเองนะฮะความสามารถก็คือเราสามารถทำการ sac ตัวเขาได้ฮะจากนั้นเราจะสามารถทำการ target มอนเผ่าซอมบี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นมอน Shiranui ได้ถึง 2 ใบนะครับ ทำการ special มอนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในสนามในสภาพตั้งป้องกันแต่เอฟเฟกจะถูก negate ทั้งหมดนั่นเองครับผมและเราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษมอนอื่นได้เลยนอกจากมอนเผ่าซอมบี้เท่านั้นใน turn นี้นะฮะและก็ใบต่อมาฮะ Book of Moon ก็มาจับมอนในสนามหนึ่งใบคว่ำหน้าป้องกันครับผม แล้วก็หีบทองฮะก็เอามาทำการรีมูฟการ์ดใน deck เราหนึ่งใบไปรีมูฟโซนในสภาพหงายหน้า จากนั้นผ่านไปสอง standby phase เราจะสามารถนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือได้ ก็ combo หลักๆที่เอามาใช้ก็เอามาใช้คู่กับ Solitaire คอเล่แล้วก็ตัว Spirit Master แต่หลักๆที่ใช้บ่อยๆเลยก็คือเอามาเล่นกับ Spirit Master นี่แหละฮะก็คือเอามารีมูฟตัว Spirit Master แล้วก็ใช้ Effect Spirit Master เมื่อโดนรีมูฟก็ยิงการ์ดที่หงายหน้าคู่แข่งทิ้งนั่นเองแล้วก็ใบต่อมาฮะ Gold Me Girl ผมความสามารถก็คือถ้าคู่แข่งทำการควบคุม monster อยู่นะฮะเราสามารถทำการทิ้งมอนเผ่าซอมบี้จากบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการ special มอนที่ชื่อว่า Shiranui โดยมีชื่อที่แตกต่างจากการ์ดที่ทิ้งไปก่อนหน้านี้ออกมาจากใน deck หรือสุสานได้นั่นเองครับผมแต่เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษมอนอื่นได้เลยนอกจากมอนเผ่าซอมบี้เท่านั้นใน turn นี้นะฮะ แล้วก็ใบต่อมาฮะ Enemy Controller ครับผมก็มี2เอฟเฟกนะฮะเอฟเฟกแรกเราสามารถทำการเปลี่ยนสภาพการโจมตีของ monster คู่แข่งได้1ใบฮะเอฟเฟกที่ 2 เราสามารถทำการ sac มอนของเรา1ใบจากนั้นสามารถทำการ NTR มอนคู่แข่งที่หงายหน้าอยู่มาอยู่ฝั่งเราได้จนจบ End Phase นั่นเอง แล้วก็ IDP ก็ทำการขุดมอนในสุสานคู่แข่งเข้าสนามเราจากนั้นทำการ remove มอนของผู้เล่นทุกคนอย่างละใบโดยต้องมีเผ่าเดียวกันนั่นเองนะฮะแล้วก็เครื่องดีดตัวเอามาดีดมอนในสนามหนึ่งใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ใบสุดท้ายใน main deck ฮะ Shiranui สไตล์ซามซาระนะฮะความสามารถก็คือการ์ดใบนี้จะถือว่าชื่อ Shiranui สไตล์ Synthesis และก็ยังมีอีก2เอฟเฟกต์ เอฟเฟกแรกนะฮะเราสามารถทำการ remove มอนเผ่าซอมบี้ที่หงายหน้าอยู่ของเราหนึ่งใบฮะจากนั้นใน turn นี้เนี่ยเราจะไม่รับ damage จากการ battle เลย แล้วก็เอฟเฟกที่2ฮะเราสามารถทำการ target มอนเผ่าซอมบี้ที่อยู่ใน remove zone 2ใบฮะโดยมี def 0ด้วยนะทำการเก็บการ์ดเหล่านั้นกลับเข้า deck จากนั้นทำการจั่วการ์ด1ใบครับผมก็คือเป็นตัว save ชีวิตแล้วก็เป็นตัวรีของนั่นเองนะฮะแล้วก็มอนใน Extra Deck ฮะใบแรกเป็น Shiranui สควอเลสกาฮะความสามารถก็คือ turn ละครั้งฮะเราสามารถทำการรีมูฟมอนที่หงายหน้าอยู่ของเรา1ใบหรือที่อยู่ในสุสาน1ใบเพื่อได้รับเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ฮะเอฟเฟกต์แรกฮะถ้าหากการ์ดที่รีมูฟไปของเราเนี่ยเป็นมอนเผ่าซอมบี้มอนของเราที่ทำการควบคุมอยู่ทั้งหมดเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 และถ้าหากมอนที่รีมูฟไปเนี่ยเป็นมอนธาตุไฟด้วยนะฮะเราจะสามารถทำการยิงการ์ดเวทกับดักในสนามทิ้งได้ด้วยเช่นเดียวกันครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะตัว Shiranui ซันซากะครับผมความสามารถคือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญลงมาแบบพิเศษนะฮะเราสามารถทำการเก็บมอน synchro เผ่าซอมบี้จากใน Remove Zone หรือในสุสานเนี่ยกลับเข้า Extra Deck ได้กี่ใบก็ได้ จากนั้นเราจะสามารถทำลายการ์ดของคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่เท่ากับจำนวนการ์ดที่เราทำการเก็บไปก่อนหน้านี้ได้นั่นเอง แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะถ้าหากมอนเผ่าซอมบี้ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์ฮะเราสามารถทำการรีมูฟมอน ที่ชื่อ Shiranui ที่อยู่ในสุสานเราหนึ่งใบเพื่อทำการ save ชีวิตให้มอนใบนั้นยังคงอยู่ในสนามต่อไปได้นั่นเองฮะ ไปต่อมาฮะ Shiranui โชกุนซากะครับผมเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญลงมาแบบพิเศษนะฮะเราสามารถทำการรีมูฟมอนเผ่าซอมบี้ในสุสานได้หนึ่งใบจากนั้นตัวเขาเนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของมอนใบนั้นจนจบ turn นี้นั่นเองฮะแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งฮะเมื่อตัวเขาถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์ฮะเราจะสามารถทำการ target มอนเผ่าซอมบี้ที่ def เป็น0ที่ในรีมูฟโซนหนึ่งใบนะฮะทำการนำการ์ดใบนั้นกลับเข้าสู่สุสานนั่นเองนะผมแล้วก็ใบต่อมาฮะ Doom Kaiser Dragon ครับผม เอาจริงๆอ่ะตำแหน่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตัว Demon Skull ครับแต่ว่าด้วยความว่าตัว skill เราเนี่ยมันบังคับให้เล่นแค่มอนเผ่าซอมบี้กับมอนธาตุไฟตัว Demon Skull ที่เป็นธาตุมืดก็เลยไม่ได้ใช้นั่นเองนะฮะแต่ใบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ในแมตช์ที่เป็นแมตช์ mirror นั่นเองเพราะความสามารถของเขาก็คือเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญลงมาแบบพิเศษนะฮะเราสามารถทำการ target มอนเผ่าซอมบี้ที่อยู่ในสุสานแห่งหนึ่งใบทำการ special การ์ดนั้นมาอยู่ในสนามเราในสภาพตั้งโจมตีแต่การ์ดนั้นจะถูกทำลายเมื่อการ์ดนี้ออกจากสนามนั่นเองครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะเป็นลิงก์สามัญยูนิคอร์นนะฮะก็เมื่ออัญเชิญลิงก์ออกมาทิ้งมือหนึ่งเตะการ์ดในสนามหนึ่งใบกลับเข้า deck ฮะแล้วก็ใบเล่นใบหลักใบใหม่ของเรานะฮะก็คือตัว Shiranui skill ซากะ Supremacy นั่นเองความสามารถก็คือมอน Synchro ที่เราทำการควบคุมอยู่จะไม่สามารถถูกทำลายจากการเอฟเฟกต์ได้และก็มอนธาตุไฟเนี่ยที่เราทำการควบคุมอยู่จะไม่สามารถถูกทำลายจากการต่อสู้ได้นั่นเองแล้วก็เอฟเฟกต์ไฮไลท์ฮะ ระหว่าง turn ของคู่แข่งครับผม Quick Effect เราสามารถทำการ target มอนเผ่าซอมบี้ที่เป็นมอน Synchro ที่ในรีมูฟโซนของเราหนึ่งใบนะฮะทำการ special แบบพิเศษการนั้นเข้ามาอยู่ที่ปลายเลนของการ์ดใบนี้ได้เลยนั่นเองนะฮะก็ถ้าหากเราลำแบบว่าไม่มั่วนะฮะ <laughs> เรียกว่าลำแบบถูกวิธีนะฮะเราจะสามารถส่งตัวซันซากะ ที่อยู่ใน Extra Deck และก็การ์ดที่เราได้จาก skill มาเนี่ยไปอยู่ใน Move Zone ได้กับอะไรก็ได้อีกใบหนึ่งอ่ะ จากนั้นเนี่ยระหว่าง turn คู่แข่งเนี่ยเราจะตั้งเป็น Supremacy ฮะแล้วก็คู่แข่งเมื่อทำอะไรที่รู้สึกว่าเราไม่สบายใจหรือว่าเราอยากจะพังบอร์ดคู่แข่งเนี่ยเราก็สามารถทำการ special ตัวซันซากะที่อยู่ใน Remove Zone จากนั้นทำการเก็บมอน Synchro อีกใบหนึ่งที่เราส่งไป Remove Zone ด้วย skill นั่นเองนะฮะเข้า Extra Deck จากนั้นสามารถทำการพังบอร์ดได้ทันทีเลยนั่นเอง1ใบนะฮะอะไรประมาณนั้นและการยิงของซันซากะนี่คือมันไม่ใช่เป็นการยิงแบบ target ด้วยนะแล้วก็ใบต่อมาฮะ Vampire Sucker ครับผม ความสามารถก็คือถ้าหากเราจะทำการอัญเชิญแบบสังเวยนะฮะเราสามารถทำการสังเวย monster เผ่าซอมบี้ของคู่แข่งที่ทำการควบคุมอยู่ได้นั่นเองครับผมแล้วก็มีอีก2เอฟเฟกต์นะฮะเอฟเฟกต์แรกเราสามารถทำการ target มอนคู่แข่งที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบทำการ special เข้าสนามของคู่แข่งนะฮะในสภาพตั้งป้องกันแต่จะถือเป็นเผ่าซอมบี้นั่นเองแล้วก็เอฟเฟกต์ที่2อ่ะเมื่อมีมอนเผ่าซอมบี้ทำการ special จากสุสานเข้าสนามนะทำการจั่วการ์ด1ใบเองแล้วก็ใบสุดท้ายฮะก็คือตัวฟีนิกซ์เมื่อทำการอัญเชิญลิงออกมาก็ทิ้งมือหนึ่งเพื่อทำการยิงแผงหลังได้1ใบนั่นเองครับผมก็อย่างที่พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับตัว deck Shiranui เนี่ยเป็น deck ที่ เล่นสมดุลของเขาอยู่แล้วแม้ว่าตอนช่วงที่เขาโดนเลขมาเนี่ยมันก็ยังเล่นได้และยิ่งปัจจุบันเนี่ยมี skill มีของเสริมมาเสริมเนี่ยทำให้ตัว deck เขาเนี่ยยิ่งเล่นง่ายเข้าไปอีก แต่อาจจะเล่นยากสำหรับคนที่ยังลำไม่เป็นแต่พอถ้าหากคุณลำเป็นแล้วเนี่ยมันจะเล่นไม่ยากเลยครับเพราะว่า skill เองก็เป็น skill ที่ค่อนข้าง เก่งระดับหนึ่งเลยเพราะว่าถมสุสานได้ search การ์ด Shiranui ได้แถมยังช่วยเอามอนใน Extra Deck ไปรีมูฟโซนเพื่อเล่น combo กับตัวลิงได้อีกต่างหากนะฮะถ้าถามว่า deck นี้เล่นก่อนเล่นหลังเดียวกันผมมองว่าเล่นก่อน ค่อนข้างโอเคกว่า อันนี้เจอกับ deck ไอ Magician สายผลไม้อะอะไรนะ Black Magician Girl เริ่ม skill มาก็ทำการเสกไปนะ
したら負けませんわ。デュエル。
ผมแข่งได้เริ่มก่อนครับผม ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว เบอร์รี่นะฮะทำการ search ตัว Black Magician Girl ขึ้นมือนะฮะ หรือว่า deck Black Magician Girl นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่เราไม่สามารถตีมั่วซั่วตัวเหลงได้นะถ้าเราตีแบบมั่วๆไปอาจจะเจอของใหญ่มาตีเรากลับได้นะฮะ เข้า turn ครับผมใช้งาน skill ฮะ ทำการส่งในส่วนของตัวเขาเรียกลงสุสานและทำการ search Solitaire ขึ้นมือฮะ จังหวะนี้ทำการอัญเชิญแบบปกติ Solitaire เอฟเฟกต์ Solitaire sac ตัวเองฮะ ทำการ special ในส่วนของตัว Tuner 3ดาวเข้าสนามฮะใช้เอฟเฟกต์ของ Tuner 2ดาวในสุสานฮะทำการรีมูฟตัวเองกับ Solitaire ฮะ ทำการ special ในส่วนของตัว Doom Kaiser เข้าสนามฮะเอฟเฟกต์ Solitaire ฮะทำการเอาตัว Tuner 2ดาวกลับเข้าสนามครับผม ทำการอัญเชิญต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวโชกุนซากะฮะ เอฟเฟกต์โชกุนซากะฮะทำการรีมูฟในส่วนของตัว Solitaire ฮะ เอ้ไม่ใช่สคอเล่ฮะเอฟเฟกต์สคอเล่ฮะจั่ว1ทิ้ง1ฮะทำการทิ้งในส่วนของตัวเมสกิไปฮะ แล้วก็ได้พลังโจมตีมานะจังหวะนี้ใช้เอฟเฟกต์ของตัว Tuner 3ดาวฮะทำการ sac ตัวเองฮะแล้วก็เอา Solitaire กับตัวสคอเล่ในรีมูฟโซนกลับเข้าสนามครับผม ทำการอัญเชิญลิงก์3ฮะ ออกมาในส่วนของตัว skill ซากะ Supremacy ฮะใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเก็บมอน Synchro ในสุสานกลับเข้า Extra Deck และทำการถมในส่วนของตัวโชกุนซากะกับตัว ซอสซากะไปรีมูฟโซนนั่นเองนะฮะจากนั้นทำการมอบส่วนของตัวเครื่องดีตัวซามซาระแล้วก็ Book of Moon และผ่าน turn นะ จังหวะนี้เนี่ยเราตีมั่วๆไม่ได้นะฮะถ้าเราตีมั่วๆไปอาจจะเจอของใหญ่ได้นะฮะ เรียกว่าดูเกมก่อน เพื่อทำการวางในส่วนของตัว Circle นะฮะ แต่ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว ช็อกโกแลตฮะเอฟเฟกต์ช็อกโกแลตฮะทิ้ง1.1ฮะ ทำการทิ้งในส่วนของ Black Magician Girl ฮะจากนี้คู่แข่ง end phase ฮะเราใช้เอฟเฟกต์ของตัว Supremacy ฮะทำการ special ในส่วนของตัวโชกุนซากะเข้าสนามเอ้ยไม่ใช่ซันซากะครับผมเข้าสนามนะจากนั้นใช้เอฟเฟกต์ซันซากะฮะทำการเก็บซอสซากะฮะทำการยิงในส่วนของตัวช็อกโกแลตทิ้งไปเลยฮะ
参ります。私のターン。
เข้า turn ครับผม
私はこれでターンエンド。
จังหวะนี้ผมผ่าน turn ก่อนนะเพราะว่าผมดูเกมก่อนนะเราจะพยายามเล่น control นั่นเองนะเพราะว่าถ้าเราตีเข้าไปผมไม่รู้ว่าจะเจออะไรมั่งก็เลยแบบขอดูเกมก่อนแล้วกัน จังหวะนี้คู่แข่งทำการอัญเชิญในส่วนของตัวเลมอนนะแล้วก็ใช้งานในส่วนของตัวMagician Dimension ทำการ sac เลมอนฮะ ทำการ special ในส่วนของตัว Black Magician ฮะจังหวะนี้นะฮะคู่แข่งเลือกที่จะทำการยิงใส่ในส่วนของซันซากะนะฮะแต่ว่ายิงไม่ตายนะฮะไม่ได้ใช้เอฟเฟกของซันซากะแต่อย่างใดแต่เป็นเอฟเฟกของตัว Supremacy เพราะว่ามอน Synchro เราจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกนั่นเองนะเพราะคู่แข่งไม่รู้เอฟเฟกตรงนี้นะฮะจากนี้คู่แข่งใช้งานในส่วนของตัว Cycle ต่อนะทำการรีมูฟในส่วนของตัวSupremacy เรานะฮะ จากนี้ผมใช้งานในส่วนของเครื่องดีดตัวนะทำการ save ชีวิตน้องนะเพราะเราใส่เขามาใบเดียวนะฮะ <laughs> คู่แข่งใช้งานในส่วนของตัวการ์ดฟิวชั่นนะเพื่อทำการเล่นในส่วนของตัวจอมเวท5หัวผม เพื่อทำการเคลียร์สนามเรานะจังหวะนี้ผมใช้งานในส่วนของ Book of Moon นะทำการคว่ำหน้าไปก่อนเลยฮะ แล้วเราก็โดนล้างสนามไปนะโดยเอฟเฟกของตัวซันซากะทำการรีมูฟในส่วนของตัวจูเนอร์3ดาวเพื่อทำการ save ชีวิตตัวเขาเองไว้ต่อไปครับ เข้า turn เราครับผม ใช้งานเอฟเฟกของตัวจูเนอร์ฮะทำการรีมูฟตัวเขากับโซลิแท้ไปทำการ special ดูมไคเซอร์อีกหนึ่งครั้งฮะเอฟเฟกต์โซลิแท้ทำการรีในส่วนของตัวจูเนอร์2ดาวฮะเอฟเฟกต์เมสกี้ฮะทำการรีมูฟตัวเองฮะทำการ special ในส่วนของสโคเล่เข้าสนามฮะ จังหวะนี้ทำการอัญเชิญลิงก์3อีกหนึ่งครั้งฮะ ออกมาในส่วนของตัวยูนิคอร์นครับผมทำการทิ้งมือหนึ่งใบนะฮะทำการทิ้งในส่วนของอีกานะฮะเพื่อทำการเตะตัวจอมเวท5หน้ากลับเข้า Extra Deck แล้วก็ทำการโจมตีปิดเกมไปเลยในจังหวะนี้นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้ผมคือ Shiranui เนี่ยมันเป็น deck กึ่งกึ่ง control อยู่แล้วนะถ้า จะพูดว่าไงเดียถ้าหากเราเห็นว่าเราสามารถที่จะแหกบอร์ดได้เราก็สามารถแหกบอร์ดไปเลยฮะแต่ถ้าเราเจอ deck ที่มันต้องใช้หัวนิดนึงเราก็ต้องพยายาม control นะอย่าง deck เบอร์รี่เนี่ยผมก็ตีมั่วซั่วไม่ได้ ไอ้พวก deck Magician ผลไม้เนี่ยถ้าเราตีมั่วซั่วไม่รู้จะเจออะไรบ้างนะผมเลยพยายามเล่นแบบกึ่งๆ control ไปนะ มันก็ไม่กึ่งหรอก <laughs> control เลยแหละ replay ที่2ครับผม อันนี้เจอกับสปีดรอยนะฮะ อันนี้เป็นน่าจะเป็น replay ที่ผมได้เริ่มก่อนเนาะ อันนี้จะเป็น replay ที่ผมพยายามแบบห้ามไม่ให้เขาได้ขึ้นทั้งตัว Clear Wing แล้วก็ Crystal Wing เลยนะเพราะถ้าหากเขาขึ้น Clear Wing กับ Crystal Wing ได้เนี่ยเราจะลำบากนะฮะ
私がお相手いたしましょう。
เปิดมาผมใช้งาน skill ฮะทำการถมโซลิแท้ทำการ search ส่วนของสคอรี่ขึ้นมือฮะ ทำการอัญเชิญสคอรี่แบบปกติครับผม เอฟเฟกต์สคอรี่ฮะทำการ special ส่วนของตัวจูเนอร์3ดาวเข้ามาฮะ ใช้เอฟเฟกต์ของตัวจูเนอร์2ดาวฮะทำการรีมูฟตัวเองกับโซลิแทไปฮะ ทำการเรียกดุมไคเซอร์ฮะ step เดิมเลย เอฟเฟกต์โซลิแทเอาจูเนอร์2ดาวกลับเข้าสนามครับ ทำการขึ้นลิงก์2ฮะ ไม่ใช่ลิงก์2ฮะทำการ <laughs> ขึ้นเป็นโชกุนซากะฮะเอฟเฟกต์โชกุนซากะฮะทำการรีมูฟตัวจูเนอร์ไปฮะ เอฟเฟกต์ของตัวจูเนอร์3ดาวฮะ sac ตัวเองฮะแล้วก็เอามอนเชอร์นุย2ตัวกลับเข้ามาฮะ ทำการขึ้นลิงก์3ฮะ ออกมาในส่วนของตัวซูเปอร์มาซี่ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเก็บโชกุนซากะกับดุงไคเซอร์ฮะทำการรีมูฟเหมือนเดิมเลยฮะซันซากะกับตัวซอสซากะนะฮะแล้วก็ผ่าน turn เลยเนื่องจากเราไม่มีแผงหลังนั่นเองครับผม ใช้งาน skill ฮะ Clear Wing Acceleration ครับ <coughs> ทำการถมตัว Red Eye Dice มานะฮะจะมีคู่แข่งทำการอัญเชิญมาผมเอฟเฟกต์มา ทำการเรียกในส่วนของตัว Double Yo-Yo ต่อเลยฮะ คู่แข่งทำการอัญเชิญแบบเทคทอมเบิร์กออกมาแบบสเปรย์พิเศษนะฮะ ใช้เอฟเฟกต์ของเทคทอมเบิร์กฮะทำการ sac ตัวเองฮะแล้วก็เรียกไดโกะดุกมา จังหวะนี้คู่แข่งเขาก็พยายามคำนวณอย่างดีนะเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าหากแบบผมยิงเดนเดนไดโกะไปอ่ะเอฟเฟกต์เดนเดนไดโกะในสุสานก็รีมูฟเพื่ออัญเชิญจูเนอร์บนมือได้ใช่ปะผมก็เลยต้องทำการเปิด on นะฮะเพื่อทำการ chain แบบต่อเนื่องเลย ทำการเรียกซันซากะเข้าสนามครับ เอฟเฟกต์ซันซากะฮะทำการเก็บซอสซากะเพื่อทำการยิงเดนเดนไดโกะฮะจังหวะนี้ chain ต่อเลยฮะ ใช้อีกาดีดีคอทำการโฉบเดนเดนไดโกะไปเลยนะฮะ เพื่อทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบทำการโจมตีมาที่โซลิแทร์แต่ไม่สามารถที่จะทำลายโซลิแทร์ได้เนื่องจากเอฟเฟกต์ของตัวซูเปอร์เมอร์ซี่นั่นเองเพราะว่ามอนธาตุไฟเราจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นั่นเองนะฮะ เข้า turn ครับผมทำการหมอบดีดตัวฮะ ใช้เอฟเฟกต์โซลิแทร์ sac ตัวเองฮะจริงๆตรงเนี้ยใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันถูกสเปรย์มาด้วยผลของตัวจูเนอร์3ดาวไงมันเลยโดน negate เอฟเฟกต์ตัวเองนะฮะแต่เหตุผลที่ผม sac เพราะว่าผมจะให้มันลงสุสานนั่นแหละ <laughs> ใช้เอฟเฟกต์ของจูเนอร์2ดาวผม ทำการรีมูฟตัวเขากับโซลิแทร์ เพื่อทำการเล่นในส่วนของตัวดูมไคเซอร์ฮะ เอฟเฟกต์โซลิแทร์ทำการรีในส่วนของตัวจูเนอร์2ดาวเข้ามา ทำการเชิญ synchro ต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัวโชกุนซากะครับผม เอฟเฟกต์โชกุนซากะฮะทำการรีมูฟในส่วนของตัวสคาเรียทำการจัว1ทิ้ง1ฮะ ทิ้งเมสกิไปฮะ ทำการโจมตีฮะ มับ ทำการโจมตีเคลียร์ไปนะแล้วก็ปิดฉากด้วยซันซากะอะไรประมาณนี้ครับผม จริงๆมันก็คือ deck control deck หนึ่งนะ Shiranui มันเป็น deck control มาตลอดนะ แต่เราก็ต้องเล่นประมาณนี้แหละเพราะถ้าหากเราเจอ deck คริสสปีดลอยแล้วเราเผลอไปให้เขาขึ้นได้ทั้งคริสตัลวิงทั้งเคลียร์วิงนี่หนังชีวิตแน่นอนครับผมโดน negate ยับยับนะฮะ replay สุดท้ายครับ อันนี้เจอ deck ออสไอนะฮะ มับเริ่มก่อนนะฮะ การเสกเพดูลัมโซนไป skill เราก็ทำการเสกตัวมอน Shiranui 2ดาวไปนะฮะ
いたしましょう。
เข้า turn เราครับผม
私のターン
ใช้งาน skill ก่อนเลยฮะ
見せてあげるわ。
ทำการถมในส่วนของตัวโซลิแทร์ทำการ search คอเร่ขึ้นมือ ใช้เอฟเฟกต์ของตัวจูเนอร์2ดาวในสุสานนะทำการรีมูฟไปฮะ
このカードですわ。
เรียกดูมไคเซอร์ฮะ เอฟเฟกต์ของโซลิแทร์ จูเนอร์กลับมา ทำการอัญเชิญในส่วนของตัวสคอเร่ฮะเอฟเฟกต์ฮะทำการสเปรย์ส่วนของตัวจูเนอร์3ดาวฮะ ทำการอัญเชิญ synchro ต่อเนื่องฮะเป็นโชกุนซากะฮะเอฟเฟกต์โชกุนซากะฮะทำการรีมูฟตัวจูเนอร์ไปฮะ เอฟเฟกต์ของจูเนอร์3ดาวฮะ sac ตัวเองฮะแล้วก็เอามอนเชนนุยรีมูฟโซน2ใบกลับเข้ามาฮะ
見せてあげるわ。
ทำการอัญเชิญลิงก์3ต่อฮะ ออกมาในส่วนของตัว skill ซากะ ใช้งาน skill อีกหนึ่งครั้งฮะทำการเก็บโชกุนซากะกับดูมไคเซอร์ไปฮะและทำการแปะซันซากะแล้วก็ซอสซากะและทำการหมอบส่วนของตัวดีตัวและผ่านเธอเลยฮะ แข่งใช้งานในส่วนของตัว Pendulum Call นะฮะทิ้ง Book of Moon 1ใบฮะทำการ search ดากพิษนะฮะแล้วก็ตัว Off Dragon ขึ้นมือฮะ ทำการแปะในส่วนของตัว Sky Iris ครับผม ก็ทำการเคลือบ Pendulum ใน Pendulum อีกทีนะเพราะตอนนี้เนี่ย Pendulum Call มันก็เคลือบการโดนยิงอยู่แล้วอันนี้ก็เคลือบการโดน target ไป อย่างนั้น skill ว่าทำการโชว์เลจจิ้งครับผมกับตัว มันชื่ออะไรนะ Dark Rebellion ทำการถมในส่วนของตัว Noble นะฮะกับตัว Odd Eye ฮะใช้งาน Effect of Dragon เอา Noble ขึ้นมือฮะ ช่วยทำการอัญเชิญแบบ Pendulum ผม จริงๆจังหวะนี้นี่ถือเป็น misplay คู่แข่งกันนะเพราะว่าคู่แข่งไม่ยอมใช้เอฟเฟกของดากูพิทเพื่อยิงแผงหลังเราก่อนนะฮะทำการสเปรย์ส่วนของออสไอเข้าสนาม2ตัวครับ ใช้งานในส่วนของ Spiral Flame นะฮะทำการยิงแผงหลังเรานะจังหวะนี้ผมก็ใช้ในส่วนของตัวเครื่องดีดตัวเนี่ยดีดออสไอเอาขึ้นมือไปก่อนเลย1ใบ คู่แข่งทำการสเปรย์โนบอลฮะ ทำการเรียกเข้าสนามมานะฮะจังหวะนี้ผมใช้เอฟเฟกของตัว skill ซากะโพโซมา <laughs> skill ซากะครับผมทำการเรียกในส่วนของซันซากะเข้าสนามฮะเอฟเฟกของซันซากะครับผม ทำการเก็บซอสซากะฮะทำการยิงออสไอทิ้งไปเลยฮะแหวงหวังที่จะตีตัวโซลิแทร์เราทายนะแต่ว่าไม่ตายฮะด้วยผลของมอนลิงเรานั่นเองนะฮะถือว่าติดกับกันหลายคนแล้วนะฮะ
モンスターを召喚します。
จังหวะนี้ทำการอัญเชิญตัว tuner 3ดาวฮะ เรียกออกมาในส่วนของตัวสควาเรซากะนั่นเองครับ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์ซาเรซากะทำการรีมูฟตัวสควอเรนะเพื่อทำการยิงสกายไอริสนะถ้าใครงงว่าทำไมผมไม่ยิง Pendulum เขาทิ้งนะเพราะ turn ที่แล้วเขาใช้ Pendulum Call ไปนะมันเคลือบการโดนยิงนะฮะ แล้วยิงไปนะเอฟเฟกต์ก็ทิ้งจั่วไป ใช้งาน tuner ในสุสานนะทำการรีมูฟตัวเขากับตัวเมสกินะฮะทำการเรียกส่วนของดูมไคเซอร์นี่ full board ทำการโจมตีปิดเกมไปเลยอะไรประมาณนี้ครับผมเห็นนะ deck มันจะ step ประมาณนี้ครับ step มันจะไม่ค่อยยากจริงๆมันมีอยู่ประมาณ3 step มั้งมันจะเป็นแบบเล่นโซลิแทร์ เล่นสคอเล่แล้วก็เล่นเมสกินะ3 step ประมาณนี้ฮะ แต่ step มันจะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละ เล่นไม่ยากนะถ้าหากเราสามารถที่จะทำความเข้าใจกับตัว deck เขาได้แล้วมองว่า Shiranui ใน gen ปัจจุบันก็เป็นอีก deck ที่น่าทำในส่วนของสายซอมบี้นั่นเองจริงๆมี deck มายากาชิด้วยในส่วนของสายซอมบี้นะแต่ว่ามายากาชิผมไม่มีของนะ <laughs> น่าจะไม่ได้เห็นผมรีวิว โอเคมาเล่นสดหนึ่งตาผม <coughs> เจอกับท่านประธานไคบะนะฮะ บะบะอุบะบะ ขอเริ่มก่อนได้ไหมโอเค
本当の氷。
deck 30ใบเลยฮะ บูไอไดเมนชั่นนะ โอเค ถือว่ามือโอเคเลยมีอีกาด้วยได้โฉบ จิ้งเหลนเขาละ ใช้งาน skill ผม ทำการถมในส่วนของตัวโซลิแทร์ไปฮะ ทำการ search ในส่วนของตัวสคอเล่ฮะ ฮะจังหวะนี้ผมขึ้นเป็นตัวดูมไคเซอร์เลยแล้วกันนะ combo ไม่ตายตัวนะฮะเอาจริงมันแล้วแต่ step คนเล่นนะว่าจะเล่นออกมายังไงคือจุดมุ่งหมายคือเราต้องขึ้นเป็นตัวมอนลิงให้ได้
モンスターを特殊召喚。
แต่มันก็จะมี step จริงๆนะมันมีรู้สึกเหมือนว่ามีพี่นัท พี่นัทดูเอลนะฮะ เขาทำ step combo ไว้อยู่ลองไปศึกษากันดูได้เพราะผมเองก็ศึกษา step จากเขาเนี่ยแหละ
モンスター効果。
ทำการสเปรย์จาก deck มาก่อนนะฮะทำการรีด deck ก่อน โอเค จังหวะนี้เราขึ้นเป็นตัวโชกุนซากะครับผม มับ ฮะใช้เอฟเฟกของโชกุนซากะฮะทำการรีมูฟตัว tuner ไป ฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกเชสฮะทำการรีตัว tuner 2ดาวกับตัวโซลิแทร์กลับมาฮะ มับ มับ ขึ้นลิงก์3เลยฮะเป็นซูเปอร์เมอร์ซี่ฮะ ค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบ
モンスターをリンク召喚。
ใช้งาน skill ฮะ
あんた。
ทำการเก็บตัวดูมไคเซอร์กับตัว โชกุสากะทำการถมไปฮะเป็นซันซากะแล้วก็ตัวซอสนะ เพราะตัวซอสเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะถมไปเถอะ <laughs> ทำการหมอบจอยฮะแล้วก็ผ่านเลยฮะ
ターンエンド。
เราจะมีจอยนะฮะทำการ NTR เข้ามอนเข้ามาได้มีอีกาโฉบ แล้วก็จะมีซูเปอร์เมอร์ซี่ในการขุดเอาซันซากะมายิงบอร์ดเข้าหนึ่งทีนะมาดูกันจะเล่นยังไง ฝั่งนู้นเข้า turn จั่วนะครับ ยังไงต่อพ่อหนุ่ม ทำการหมอบแผงหลังหนึ่งใบฮะ ใช้งาน skill ผม Blue Eye Dimension นะฮะ ทำการถมการ์ด Blue Eye จากบนมือใน deck ฮะผมเป็นตัวสปิริตนะฮะ แล้วก็ทำการ search เอาตัว Monster Reborn ขึ้นมือหรือเปล่า ตาม step นะฮะ จังหวะนี้ใช้งาน Monster Reborn นะทำการขุดน่าจะสปิริตแหละ จังหวะนี้เรา chain ต่อเลยฮะเป็นในส่วนของอีกา ทำการโฉบสปิริตทิ้งไปฮะ เรียบร้อยผม ดูเขาจะเล่นยังไงต่อนะทำการหมอบ น่าจะเป็นไข่หรือเปล่าไม่รู้นะจังหวะนี้ผม end phase ฮะเราเอาซันสกะมาฮะ เรายิงแผงหลังก็ทิ้งนะแผงหลังน่ากลัวกว่านะถ้าเป็นไข่เราไม่ต้องกลัวอะไรหรอก
モンスターを私はモンスター
ทำการเก็บซอสซากะไปฮะแล้วก็ทำการยิงแผงหลังมาทิ้งเลยฮะ โอเคคามาคัตของคู่กายนะ จังหวะนี้ ผมนี่เลยแล้วกันผมเล่นแบบ full board เลย
モンスターを召喚します。
จริงๆจังหวะนี้ขึ้นเป็นยูนิคอร์นเตะกลับพอดีก็จบแล้วนะ ไม่เอาฮะ บอร์ดไม่เท่ครับผม
モンスターをシンクロ
คอเล่ฮะ แล้วก็ มับมับ
モンスター効果発動。
นี่พอ มับ เป็นนี้ไปนะดูมไคเซอร์ เอฟเฟกต์คอเล่ฮะจุดหนึ่งทิ้งหนึ่งฮะ โอ้โหไม่อยากทิ้งเลยทิ้งก็ได้ <laughs> โอเคฮะ full board ละเราก็ลุยกันเลย
行きなさい。
อู้
攻撃。
ไอหมอนี่ ใส่นี่ด้วยเว้ย เอาแล้วไงงานหยาบแล้วว่ะทุกคน ของแข็งว่ะ เราจะไม่ให้ทำร้ายมอนของเรานะ จริงๆเลยเชียว
速攻魔法発動。
มานี่มาอยู่ฝั่งเราเนี่ยมา
受けてみなさい。
จริงๆเราทำทรมานได้กว่านี้นะคือเราเปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีแล้วก็ตีตีตีแม่งเลย <laughs> อะไรประมาณนี้ครับผมโหเอาจริงเซอร์ไพรส์กันนะเดี๋ยวนี้บูไอเขาใส่ตัวนี้กันแล้วเหรอวะ <laughs> เดี๋ยวเขาใส่แบบเบียวๆของไอตัวไคบะเฉยวะเนี่ย โอเคผมในส่วนของตัว deck Shiranui เขาจะหน้าตาประมาณนี้นะก็วิธีเล่นคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละ เป็นการแบบต่อยอดขึ้นมอนลิงก์และเล่นคู่กับ skill นะเพื่อทำการสเปรย์ซันซากะมาเคลียร์บอร์ดนั่นเองนะ อ่ะมาดูว่าการ์ดใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอยากลองจัดกันดูนะครับ DD Call ผมหาได้จาก Shining Hope ฮะ Selection Box 05 แล้วก็มีใน Anniversary Box ด้วยนั่นเองนะฮะ Mitsuki ครับผม หาได้จาก Tachyon of Galaxy ครับ ตัว Solitaire ฮะหาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box ครับผม แล้วก็ตัว Squale ฮะ หาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box ฮะ ตัว Spirit Master ครับผมหาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box ฮะ แล้วก็ตัว Chain ฮะหาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box ครับผม แล้วก็ Book of Moon ฮะ หาได้จาก Chaotic Soldier Selection Box 04 ชุด Bundle แล้วก็ Anniversary Box ครับผม หีบทอง อันนี้หาได้จากSD Spellborn Silent แล้วก็มีใน Selection Box 03 แล้วก็ Pick Up Box ในส่วนของตัวหีบทองเนี่ยผมแนะนำให้ไปเปิดหาใน Pick Up Box ดีกว่านะ เพราะว่าถ้าหากเราจะเล่น deck สายซอมบี้อยู่แล้ว มันมีให้เลือกทั้งสายมายากาชิ แล้วก็ Shiranui นะฮะ ของค่อนข้างมีระดับหนึ่งเลย แล้วก็มีไอ้เจ้าใบนี้อยู่ด้วยนะ เพราะว่า SD เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นฟรีเนี่ยเปิดไม่คุ้มอยู่แล้วครับ เพราะว่า SD นี้มันไม่ฟรีนะฮะ ไม่สามารถใช้เพชรซื้อได้ใช้เงินเท่านั้นนะฮะ โอเค Ghost Meet Girl ผม หาได้จาก Flame of the Heart แล้วก็ Pick Up Box ครับผม แล้วก็ IDP ฮะ หาได้จาก Selection Box 06 แล้วก็ Phoenix Blast ฮะ ตัวเครื่องดีดตัวหาได้จาก Selection Box Mini 04 แล้วก็ Software Lightning ครับ แล้วก็ซัมซาระครับผม หาได้จาก Tachyon of Galaxy ครับ สควอเลซากะครับผม หาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box ฮะ แล้วก็ตัวซันซากะครับผม หาได้จาก Soul of Resurrection แล้วก็ Pick Up Box เช่นเดียวกัน แล้วก็โชกุนซากะครับผม หาได้จาก Pick Up Box แล้วก็ Soul of Resurrection ครับผม แล้วก็ตัวยูนิคอร์นนะฮะ หาได้จาก Future Circuit สกิลซากะ Supremacy นะฮะ ได้จาก Tachyon of Galaxy ครับผม แล้วก็ตัว Vampire Sucker ฮะ หาได้จาก Phoenix Blast ฮะ แล้วก็ Phoenix ครับผม หาได้จาก Future Circuit นั่นเองฮะ เอาจริงๆใน Extra Deck หลักของเรานะ ไม่รวมกับ skill นะฮะ ไม่ต้องใส่ซันซากะกับโชกุนซากะก็ได้นะ เอาจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เกิน1ใบอยู่แล้วนะ ในกรณีที่แบบเราเจอเกมไม่ได้ยืดนะ ผมมองว่าไอ้2ที่ตรงเนี้ยไปใส่มอนลิงสามันก็ได้ ไปลองหาปรับๆกันดูนะทุกคน ประมาณนี้ฮะ โอเค ก็จะหน้าตาประมาณนี้ในส่วนของตัว deck Shiranui ของผมใน gen ปัจจุบัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่น deck Shiranui เป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่ากำลังจะทำก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และถ้าหากผมเล่นตรงไหนพลาดไปหรือพูดเอฟเฟกต์ตรงไหนผิดไปก็สามารถแย้งได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง น้าหนึ่ง
กับช่อง Have Fun
Have fun ด้วยนะ